เนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะจะขึ้นไปยอดบนสุดนู่นเห็นไหม จะรอดไม่รอด ขาสั่น ขาสั่นเลยกึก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 เลย เปล่าอันนี้ซ้อม ยังไม่ถึง เดี๋ยวตอนนี้นะคะแล้วก็จะไปถ้ำผีหัวโตแล้วก็ถ้ำลอด ไปถ้ำลอดแต่เราอ่ะไม่น่ารอด เราจะพาทุกคนบินลัดฟ้ามาเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ จังหวัดกระบี่นะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก เวลาเรานึกถึงการดำน้ำดูปะการังเที่ยวถ้ำเที่ยวเกาะ กระบี่ก็จะเป็นตัวเลือกแรกๆเสมอ แต่เดี๋ยวก่อน ทริปนี้มันไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะสิ สภาพจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะจะขึ้นไปยอดบนสุดนู่นเห็นไหม จะรอดไม่รอด ก็คงบ่นอยู่ดี แต่ก็เดี๋ยวก็ถึง ไป มันไม่ได้ดูว่า มันสูงขนาดนั้นนะ ไม่คือดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สูงนะพี่เปิ้ลเอาจริง
หนูอย่าพูดเลย
แต่ว่าไม่รู้อ่ะ ไม่พูดดีกว่า ตอนเที่ยงเนี่ย เลิศปะล่ะ ปะ โอ้โห
โอ้
มันชันแล้วอ่ะ
จังหวะเนี้ยแหละป้าชิงชิงเราจะได้มีความทรงจำดีๆร่วมกัน
เมื่อกี้คือขั้นหลอกดาวอ่ะ
กินอยู่สบายมันก็ลืมใช่ไหมล่ะ
ทำไมเมื่อกี้มันขั้นเล็กจังเลย
สบายสบายอ่ะ สบายสบายนี่
ทำไมอันนี้มันชันจังอ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ
อย่ามาพี่เปิ้ล
เฉยๆอ่ะ เฉยๆอ่ะ
ถึง100ยังอ่ะ ถึง100ยังอ่ะ
7 วันที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยอะ
โอ้5 เดือนที่ผ่านมาไม่ได้ออกอะไรกำลังกาย ขึ้นไปก่อนไหม จะให้ดูว่ามันไกลหรือเปล่า แล้วโทรมานะ อุ้ยทำไมตอนมองข้างล่างมันไม่สูงอ่ะ นี่เราถึงครึ่งนึงยังคะ
ยังไม่ถึง1 ใน 3เลย
จริงปะเนี่ย
จริง
ขาสั่น ขาสั่นเลยกึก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 เลย ตอนแรกมีเสื้อคลุม ตอนนี้ไม่มีละ ตอนแรกมีหมวก ตอนนี้ไม่มีละ
จำไปจนวันตายอ่ะพี่พูดเลย ที่หมวกพี่มันสกรีนว่าอะไรวะ <laughs> หมวกยับไปแล้วเหรอ
Life
It's good
is good.
สู้ๆ
ปกติเป็นคนไม่มีเหงื่อนะ ถ่ายละครกลางแดดยังไม่มีเหงื่อเลย เปียกใช่ อุ้ยสวยจังเลย เอายังไม่ถึง
วิวขั้นที่350ก็สวยมากแล้วพี่ว่า โอเค พักจริงจังเลยได้ป่ะ10 นาที
หนูว่าตรงนี้ก็สวยแล้วนะ ว้าว เห็นไหมวิวกระบี่ ไม่เหรอ
มันเป็นปีเกินแล้วหรือว่าจอดตั้งแต่
เขาไม่ขึ้นมาอยู่แล้ว
ไหนที่รักวิวข้างบนเป็นไงขอดู
ไปวิวกัน
โธ่น้องชิง อายตนะมันต้องได้สัมผัส ตากระทบ
วันนี้มีแผน
เราจะดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่เหรอคะ
ไม่
น้ำไม่พอ
น่าจะดี
<laughs> น้ำไม่พอ เขาคิชกูฏของอินเดีย ก็คือต้องจำอ่ะ แต่อันนี้มันชันนะเนาะ อันนี้มันแทบจะตั้งเลย <laughs> แทบจะตั้งเลยอ่ะ ครึ่งนึงเหรอ
ครึ่งทางเองเหรอคะ
เกินไปนิดนึงแล้วมั้ง เนี่ยมัน
พี่เปิ้ล พี่เปิ้ลไหนบอกแค่ไหนแค่นั้นไง
700แล้วดิหนู เป็นคนแบบ
อีกไม่กี่ร้อยเองใช่ไหม
มันตั้งใจแล้วด้วยไง
งั้นขอพักก่อนนะ
แต่เอาจริงเชื่อป่ะ ไม่ได้คิดว่าจะแบบ
ถึง
ไม่คิดว่าจะชันขนาดนี้ <laughs> ยังคิดว่าแบบพันขั้นแบบ ไม่ชันอะเดินเรื่อยๆอะ สบายสบาย800แล้วเราถอยหลังไม่ได้แล้วหนู จริงจิตจะจำเลยนะ ว่ามันจะบันทึกความสำเร็จไปเรื่อยๆ ถ้าง่ายๆมันไม่ท้าทาย
ถ้าหลบหน้าเอาตอนเนี้ยคือสิ้นแล้วนะ
สุดๆค่ะ สบายๆ
ขอพัก5 ที เหมือนเหน็บกินอะ เย้ เปล่าอันนี้ซ้อม ยังไม่ถึงเหลืออีกประมาณ300ขั้น
ต้องคิดบทพูดไว้ด้วยนะเนี่ย
โห
เห็นป่ะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ปะชิวๆ
จริงๆไม่ชิลแล้วตอนเนี้ย
เป็นไปได้ยังไงอ่ะเอาถึง 1,000 แล้วนะ
1,000 แล้ว 1,000 แล้ว 1,000 ขั้นแล้ว เลยตั้ง200
หนู 7 8 9 10หนู 1260ละ
1,269 จะกี่ก้าวไม่สำคัญแต่ก้าวไปด้วยกันนะจ๊ะ โอ้ยแต่ข้างบนลมเย็นจัง เราอยู่ที่ยอดพระพุทธบาทนะคะ เป็นจุดชมวิวด้วย แล้วก็เป็นที่สักการะนะคะ อยู่ที่วัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ค่ะ กว่าจะขึ้นมาได้ก็ 1,260 ขั้น เยี่ยม วิวดีมาก มีแดด แต่ว่าลมเย็น ใครจะมาก็ทำใจ <laughs> ยอก ใครจะมาก็คือเตรียมพร้อมร่างกาย ออกกำลังกายมาก่อนก็จะดี พอขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยอยู่ แต่ว่าคุ้ม ฝั่งนู้นอะเป็นหินแบบ เป็นผาสิ เป็นผาสวยมาก ง่าย เอาจริงๆที่ขึ้นมาได้ขนาดนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้นะ เพราะว่าปกติก็คือ ไม่ค่อยออกกำลังกาย แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่น่าจะไหวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันเนี้ยมากับพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลพาขึ้นมาอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนะเรามีเพื่อนอีกนิดเดียวเราก็จะถึงแล้ว เราก็ได้ก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดขีดจำกัดที่เราแบบเคยคิดว่าเราไม่ไหวอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็ทำได้ทุกคน แล้วก็ขึ้นมาสูงสุดของวัดถ้ำเสือได้ ไม่เหมือนตอนขึ้นเลย สบายกว่ากันเยอะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมอ่าวลึก panoramic pool villa นะคะ ห้องจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ นี่นะคะเข้ามาก็จะเจอกับห้องครัวแล้วก็ เหมือน ห้องทานข้าว โอ้ยมันคือสวรรค์ของการพักผ่อนดีๆนี่เอง เอ้ย ชอบชอบ Morning นะคะ ตอนนี้เราก็มาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ว่าอยู่ที่รีสอร์ทเราเนี่ยแหละก็คืออ่าวลึก panoramic pool villa ค่ะ วิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นดาดฟ้านะคะ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยเราแอบมาดูแล้วสวยมาก มากินข้าวกัน ข้าวต้มปลาท่องโก ขนมครก กิจกรรมวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาพายเรือคายัคจ้า จะร่วงไหมจะเปียกไหม ไม่เปียกใช่ไหม เตรียมเสบียงยัง พี่เปิ้ลบอกให้เตรียมเสบียงไปก่อน เดี๋ยวเผื่อเรากลับมาไม่ได้เราก็ยังมีเสบียงอยู่ แล้วเสบียงของพี่เปิ้ลคือลูกอม พี่เปิ้ลพายเรือคายัคครั้งแรกป่ะคะ
ครั้งแรกค่ะ น่าจะดูแลกันได้แน่นอน
พี่เปิ้ลดูแลหนูด้วยนะ เพราะหนูก็ครั้งแรกเหมือนกัน หนูก็ไม่เคยพายเรือคายัคเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวก็รู้จ้ะว่าใครจะได้ดูแลใครนะคะ สนุกแน่นอนค่ะ ไป
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ท่าบ่อจังหวัดกระบี่ น้ำตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวพอน้ำขึ้นเต็มเนี่ยมันจะสวยมาก เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะไปถ้ำผีหัวโตแล้วก็ถ้ำลอด ไปถ้ำลอดแต่เราอ่ะไม่น่ารอด บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงถ้ำลอดกันแล้ว เป็น อุทยานแห่งชาตินะคะ หัวจะชนแล้ว หินงอกหินย้อย เมื่อกี้ก็เป็นหินนางเงือกนะคะ เป็น หินที่เหมือนเป็นรูปนางเงือกไขว้ขาอยู่ ทำไมเขาถึงเรียกว่าถ้ำผีหัวโตอะคะ
เมื่อก่อนนี้จะเจอหัวกะโหลกมนุษย์โบราณครับหัวใหญ่มากครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วชาวบ้านเลยตั้งชื่อว่าถ้ำผีหัวโต
ชิวๆกับ
จริงๆ โอ้ย
ที่อายุประมาณ 3,000 ปีครับ อันนี้สายเรื่องจาก
อุ้ยภาพมือชัดมาก
ข้างขวาจะมี6 นิ้วนะ และถัดไปจะเป็นรูปกุ้ง ก็สันนิษฐานว่า <coughs> คนที่เขียนภาพก็น่าจะเป็นคนที่มาตายอยู่ที่ถ้ำ
อืมเขาเจอนานหรือยังคะ
ก็เจอค้นพบเมื่อปี 2497ฝรั่งมาเจอเป็นคนแรก เป็นอาจารย์ แกพาไปลงในหนังสืออสท สมเด็จพระเทพเสด็จมา2 ครั้ง ครั้งแรกแกมายังเป็นป่าอยู่เลยมัน ยังไม่มีน้ำ ยังเป็นป่า
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะถึงฝั่งแล้วเรากำลังจะกลับกันแล้ว รู้สึกว่านักท่องเที่ยวน้อยมากอยากให้ ทุกคนมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆเพราะว่าเมืองไทยสวยมากนะจริงๆอ่ะ เมืองไทยมีอันซีนหลายที่มาก อยากให้ทุกคนแบบ มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะจะได้อุดหนุนพี่ๆในชุมชนด้วยแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศแบบดีขึ้นด้วย มาช่วยกันค่ะ มายังไงคะเนี่ย
เอิญมากเลย
อยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยเจอ
เรามาเจอกันที่ ใช่
มาเจอกันกระบี่ค่ะ งงมาก สวัสดีค่ะ ไม่ได้เป็นคนแบบเรียบร้อยเดินช้าอะไรอย่างนี้เลยนะ เดินไม่ไหวจ้ะ ณจุดนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแหลมสิงห์ วัดสวยมากๆ แต่วัดถ้ำเสือเมื่อวานคือทำปวดร้าวมาก วิวสวยมากอะ วิวสวยมากอะ My God พี่เปิ้ลแต่เราต้องขึ้นไปบนนู้นโอ้โหขึ้นอีกแล้วขึ้นไม่ไหวแล้ว พี่เปิ้ลมันต้องขึ้นอ่ะ เราก็พักครึ่งเหมือนกันเหรอพี่เปิ้ล หนูแบบขึ้นเสร็จโอ้ย นี่เจ้าของมาย่างให้เองเลยนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
แน่
ตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มากครับ คัดพิเศษ
ทริปกระบี่ของเราไม่ได้จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรายังมีคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่วนวันนี้ขอตัวไปกินอาหารทะเลก่อน บ๊ายบาย